สบายดีพี่น้องมาเยี่ยมมายามยายหวังบ่ได้มาหลายมื้อ
ไปเลย
มาก็บ่เห็นเพิ่นจักมื้อ
มาบ่เห็น มื้อวานนี่ก็มือมือมื้อวานเพิ่นก็ไปไปช่วยงานศพ
เออ
เออ
งานพี่น้องทางพี่ปะเนี่ย
เอองานพี่น้องทางพี่
ทางพ่อใหญ่อี
อันนี้วันนี้อัน มื้อเช้าเลยไป ย่างน้ำเพิ่นเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่หั่นล่ะอยู่มองอันเพิ่นนั่นกลางผาเต้นนั่นล่ะกลางอันท่งคิ้วนั่นล่ะไปไป
อืม โอ้เพิ่นเฮ็ดบุญมื้ออื่น
เพื่อได้บุญมื้ออื่นงาน
โอ้ยอันนี้บ่อัน ที่เขาว่าห้ามห้ามอยู่นั่น
ห้ามไหน
นี่แนว
โอ้อันนั้นก็จริงอ่ะ
อืม
เอออันนี้ชิงย่านหลายอันพวกเขมรย่าน
ยัน <laughs>
ย่าน ย่านเขมร
ยันก็ยันก็ เอฟ สิบหก อีกดิ
เอ้ยอย่างนี้สิมันบ่มีเสียงเนี่ยนี่ ความแจ้งในยิ่งจับเลยเนี่ย
หมดมาอุ้ยเลยเนี่ย
เออ
ตะกี้ยิงกันน้ำกันแท้
เออ
ตะกี้นัดยิงกัน
เนาะมาสั่งเอาเอามาสั่งว่าย่านแต่กี้บ่ย่านติดหูติดตากันเอา
บ่ยิงหอดกลางคืน
เออแต่ว่าบัดว่า อันตั้งแต่เป็นนุ่มนุ่มน้อยน้อยตะกี้จัดไทยยิงกันกับบ้านบ้านเปียน้ำยิงกันควันเราขวดผัวหวยนี่บางคนยิงใส่กันยังกระติกนี่แล้วจัดเป็นทีมทีมละสี่ละห้า
เออ แม่น
ไปแล้วมาแล้วมึงไปมึงมาดีเอามาเลยจะยิงพัวผาพัวผายิงใส่กันปุ๊บจะบ่อยากติดหูติดตากันตะกี้ไปไปเลี้ยวคุ้ยมันเด็กหน่อยมันบ่ถือกัน
แม่นไปตะกี้ของผมมีทั้งฟังทั้งพี่ แม่นบ้านห้วยว่าบัดมาทางนี้บ้านโนนตูมเออบ้านโนนตูมบัดนี้ คันยามมื้อคืนยิงกันเองเด้อบัดนี้คนละคุ้มเอากลางบ้านเลย
เออ เออ
ยิงกันอยู่กลางบ้านเนียนง่ายๆ เนี่ย
บัดทุกมือ
เพียป้าเพียป้าลูกล้อไปแล้ว
ลูกลูกลูกล้อล่ะลูกดินดินล้อล่ะเป็นดินล้อนี่ท่านเอาทุกมือมันก็ย่านเอาบัดตะกี้บ่ย่านมาที่ติดหูติดตากับติดตาแตกพอดีนี่
อืม ว่าแล้ว แม่นหมวกกันน็อกกันน็อกก็บ่ใส่เด้
อืม
เอ้ยแม่นเอาบอกสดๆนี่แล้วยิงกันเลยว่ะ
เออสดๆแล้วยิงกัน
โอ้
ใส่อัน
มามาคิดบางซุมือนี่ป้าตะกี้กูคือบ่ย่านนั่นมันถือหูติดตาจัง
บัดที่นี่ ยายติงก็ฮู้จักไอ้สิทธิ์เด้อเนาะ
หืม
สิทธิ์บรรณฮีน่ะที่ว่าอั่น กระเทยตาเดียวนั่น เจ้าเคยเห็นแล้วอยู่
อืม บ่รู้จัก
เว้าแวะๆดีๆดอก กับผู้ละหุ่นน้องข่อยผู้ละห้าสิบกว่าแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้ตาบอดข้างหนึ่งก็นักสติ๊กกันน่ะเนี่ยบัง
เออยิงถือตา
ไปนัดยิงกันอยู่ทงหน้าแหล้ว ยิงกันอยู่ทงหน้ากัน อัน มองมันนั่นมองเขาเจ้าปั้นขาโศกไหม
เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปหมอบอยู่หั่นเสียติ
เออ เพิ่นไปหมอบไปได้ค้านตัวไปได้ค้านค้านมา
อืม
ดึกใส่ดูกสวงแล้วมองกันซองกันซองเป้งน้ำไป <laughs> อุ้ยเออเนี่ยมันยิงไปยิงมาเข่าตากัน
เออ เอ
ตาแตกเลยเดี๋ยวนี้แล้วก็ตาบอดเท่าเดี๋ยวนี้แล้ว
อ ว่าแต่บอดเดียว
อืม
ลูก ดินเนาะ
อันตรายอาจารย์หวังกำลังผลิตไปส่ง
ไป
ทหารหารทางชายแดน
อืม
เนี่ยงามรุ่นนี้ได้ยิงแม่นแต่ได้นี่
เออ
เออ เขาบ่ต้องพิธีไปทันบ่ต้องเข้าลงกึ่ง
ว่าแต่ก็รู้กิน
แม่นบ่
ไม่ขำธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะเฮ็ดแล้วโลด
แม่น เอายิงแม่นก็นั่นผู้ใดยิงแม่นก็โรงงานเขาเฮ็ดให้เฮาผู้ใด
แม่น
มันสนัดมือเด้มองแอวโค้ง
ตอนนั้นมือ
ยิงแอวโค้งตะกี้มาหางามมัดงามปัดหิน ไอ้ปัดหินนั่งเฮ็ดงาม
มันมันบ่มีอะไรอยู่บ้าน
พญาหวังบ่จักไม้ปันหินอยู่เนาะ
อยู่แถวอยู่มันบ่มี
อืม
มันบ่มีเราไปอยู่บ้านไม่ไปหาแต่งามไม่ขามเลยแล้วมันบ่มี
มันหา
มันจังมัน
มันหายากมันหายาก
มันหายากอยู่บ้านบ่มีต้นไม้อันนั้น
แต่กี้มันหลายไม้ปันหิน
แม่น
ต้นปันหินมันสิเป็นต้นงอๆคือเขากวางนี่ เอามาเฮ็ดตัวแต่งงามเด้คือไม้เปียเนาะเหลาออกแล้วมันสิเออ
แม่นแม่นเราออกงาม
เหลาออกแล้วมันเหลี่ยม
มัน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 บ่มีมันมีแต่รออันรอทางทางผู้
เดี๋ยวนี้คือสิหายากแล้วไม้ปันหิน
แต่ว่าอยู่ทางบ้าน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 นั้นบ้านบ่เจ้ามีผู้มีอยู่ดอก
มีอยู่แต่ว่าก็หายากคือกันเดี๋ยวนี้
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าอยู่ทางบ้านมันบ่มีผู้มันมีแต่ห้วย
มันส่วนมากมันบ่ได้เกิดน้ำพุมันเกิดน้ำข้างทางบัดเนี่ย
ที่
น้ำข้างทาง
ได้ยินแต่ชื่อมันแต่บ่เห็นต้นมันเทียดอก
อืม เจ้าบ่เคยเห็นติ
บ่ได้ยินแต่เขาว่าได้ยินแต่เขาเจ้าว่าซุ่มมันเขาเจ้าซุ่ม
มันสิเป็น นี่นี่นี่มันยังยังอยู่ คันเจ้าแล่นเส้นนั่น ช่องสามหมอ จาก ไอ้ โคกโพชัยไป
อืม
สังเกตข้างทาง
มันสิเป็นป่าติ
มันสิเป็นพุ่ม มันสิเป็นพุ่ม
อืมมันบ่สังเกตเด้แต่ก็อยู่วางได้เนาะ
ต้นมัน ใบมันนี่สิคือใบอัน
ใบใบมันคือใบหยัง
ใบหยังล่ะเหรอมันสิเป็นใบแข็งๆดอกใบแข็งๆประมาณซ้ำปุ่มมือนี่ล่ะใบมัน
อืมได้ยินแต่พญาจันทร์เล่า
อืม
คนทั้ง อัน
ทั้งผู้
ทางชัยภูมิทางบ้านพระพุทธเจ้าบ่ละเพิ่นมาเมียแต่ว่าเราตายแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าโอ้ยบ้านอยู่บ้านมีแต่เอาไม้ไปหินเลยเฮ็ดไปซั่นเจ้าเฮ็ดจังไดแล้วไม้ไปหินบ่มีเห็นจังเที่ยหรอกได้ยินแต่ได้ยินแต่ละว่าเฮียนข้างกันแล้ว
ไม้ปันหิน มันเป็นคือเขากวางเลย
เล่ามาเอาอัน เล่าเป็นเซี่ยวเก้ากันกันกับเฒ่าพ่อแต่ว่าเฒ่าพ่อก็ตายแล้วเฒ่าเซี่ยวมันก็ตายแล้วล่ะ
อืม มันบ่ได้หลายเด้อพะยะบัง
อืม
มันสิได้ประมาณคานี่แหละอันอันสมมุติว่ามันเป็นงามจังซี่
อืมเป็นงามมาดิ
เออมันสิได้จักคานี่อันซ้ำซ้ำพอเฮาจับหรือจะนี่มันก็สิเป็น งามใหม่อีก
โอ
บัดที่นี้คันเฮาเฮ็ดคันเฮาแต่งสิเฮาก็แต่งมันสิเป็นส่วนมากสิเป็นงอๆงามปัดหิน
้ เป็นงง
เออเป็นงอๆบัดนี้ทางนี้ก็สิเฮ็ดเป็นรูปทรง
งงๆติ
นางเอกก็ได้เออรูปทรงพระเอกก็ได้บัดเถาะ
อ๋อ
อันแก้ผ้าแก้หยังนั่นมันมันงามมันแต่งงามเหลาแล้ว
<laughs> โอ้มันเตียงอะไรเดือนที่
แล้วมันเหลาง่าย
เอาพ่อใหญ่ของเจ้าที่เห็น พี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดมาฝากอยู่ไสเนี่ย
ผู้ใดรักเอาบุ
อ
งามงามืมันเนาะแต่ง
ม
เขาเจ้าเฮ็ดให้งามคือหยังนี่
อันไปเห็นอัน
ถ้าสแลกคืออิหยังบ่อย่างดี
มันสิว่าเป็นงามคือจัง งามขามเด้อพะยะหวัง
ที่
มันมันสิเป็นรับมาสิล่ะมันก็สิเป็นแหนงออก
โอ
บัดนี้ยามลักษณะมันสิเป็นจังซี่ล่ะมันมันสิบ่เป็นงามอีหลี
้ อืม
เฮามาเหลาเหลาทั้งหนึ่งใหญ่ทั้งหนึ่งน้อย เฮาเหลาทั้งใหญ่ใส่ทั้งน้อย
โอ้เรา
ไม่เออมันสิ
ให้มันให้มันรับกัน
ให้มันรับกัน
อืม
มันสิมันสิบ่มีเลยล่ะงานตรงๆเป็นงามเลยนี่บ่มีแต่ว่าคันอยากได้งามอีหลีเลยนั่นคือเหงาสุดเลยคือต้นนั้นสละไปทั้งต้น
โอ้มันสิงามมันอยู่เหงามัน
อยู่เหงามัน
อืม
จังจังสิจังสิแต่งเป็นงามได้ดี
มันต้นใหญ่บ่
มันก็เป็นภูมิจังซั่นล่ะน่ะคันใหญ่อีหลี
โอ้
ภูมิ เป็นหนาม
ที่
อืม
เป็นพืชตระกูลหนาม
แม่นแต่ว่าบ่แม่นหนามมันนั่นบ่แม่นหนามที่ต้องมาปักเข้านั่นมันเป็นหนามคือเขากวางเลยล่ะ
ที่ โอ้
พี่น้องเคยเห็นต้นปัดหินบ่บัดที่นี่ เออว่าวิธีเรื่องต้นปัดหินเพราะว่าสิเฮ็ดงามๆแบบส่งไปให้ ทหารทางชายแดน เขาสามารถผลิตได้เนาะแต่ว่าเป็นอาวุธที่เขมรกลัวที่สุด
เออ
นี่ปัจจุบันเราเป็นสั่งสิโอ้ยสนุกเหลาพอแล้ว เอาแก้วมาขูดเนาะนางแตงแต่ละมือขูด ถ้ามันมีสแลกคือซุมื้อนี้จังสิคัก
เว้ยสีดำให้สีเดียวบ้องนี่เนาะ
เออ แขนคอยางตะกี้ดีดข้างเจ้าของกับพร้อมกัน
ตะกี้ไปเลี้ยงควายเอาแต่ยางกะทิไปน้ำไปไล่นกขุมน้ำมาซิ่งห่างนกขุมไปน้ำย่ำมาแรงกะได้นกขุมมาว่ามาลาบกินน้ำกันบ่แซ่บเด้
เนี่ย
ม่วน
เบิ่งอัน เอายางยางยางในรถตินี่
เอายางยางในรถมันทนก็ยางอันนั้นเฮาก็เลยเอานี่ ยางกะทิซุมือบ่ทนคือยางติ๊กตะกี้นะ
เออ
มันคือเป็นจังซั่น
แล้วซุมือคือง้อเอาเส้นงองอตะกี้ตะกี้มันคือเป็นเส้นซื่อ
ยืด
ตะกี้เขาไปเรียกนี่เขาไปเรียกเรียกเส้นซื่อเลยเนาะ
แม่นซุมืองอๆลงมันบ่ดีบัดตะกี้ยิ่งเป็นปีก็บ่ขาด
บ่ขาด
ซุมือเอาไปมัดไว้บ่ทันได้พออาทิตย์นึงฟุ้ยออกขาดเปียไว้เฮ้ยมันต้นยางผลิตมันบ่ดีคือยุคตะกี้ติ
อืม กับเส้นมันง้ออย่างว่ากันเขาไปซื้อบิดอยู่จังซี่
เออ ก็เลยว่าสู่ยางในรถบ่ได้ตัดเอามาทนกว่ากันได้บักโดน
เนี่ย
อันนึงแม่น ยางยางยางในรถหมู่ที่มันยืดได้เด้บ่แม่นเอาหมู่ที่ยืดบ่ได้เอาหมู่ที่มันนั่นเส้น
มันต้องยางจักรยานสินะ
บ่ยางมอเตอร์ไซค์ยางยางยางในมอเตอร์ไซค์ หมู่ที่มันยืดได้หมู่เส้นราคาค่าแพงไอ้คันคันคันมันอยู่ร้านหมู่เขาไปซื้อมาซ่อมกับเส้นละห้าสิบหกสิบบาทแต่เอาไปขอขอน้ำร้านร้านเก่าเขา อันอยู่เขาทายทายแล้วหมู่มันยืดได้มันปาดออกมันมันสิเป็นเป็นหนาหนา หมู่เส้นละสามสิบบาทนี่หมู่เขาซื้อมาใส่เฮายางยางในธรรมดายืดกับขาดตับบ่เอา แต่เอาหมูหนาๆนี่มาใส่มาเฮ็ดมันจะทน
มื้ออื่นไล่สด บ่ไปเล่นน้ำติมื้ออื่น
อืมส่วน้
โอ ยจากกันพากันไล่สดอยู่โดมมาบ้านที่อันให้เจ้านึงก็สิไปทั้งไปซ้อมซ้อมดนตรีเล็กน้อยว่ารับงานวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสี่
ยายหวังเนี่ยไง
อืม
อยู่อันร้อยหกสิบปีอยู่สะข้ามนี่ล่ะ
อืม สาวน้อยเป็นงานเดียวกันบ่คือว่าวันที่ยี่สิบสองติ
แม่นมันสิมีงานมันที่จากวันที่ยี่สิบฮอดฮอดยี่สิบสี่
อืม
แต่ว่าจากที่วงใดเล่นอยู่ถือมือใดแน่ได้ยินว่าสาวสาวเฮาน้อยก็มีติ
สาวน้อยว่ายี่สิบสอง
โอ้ที่แม่นอันนั้น มือแรกนี่มือวันที่ยี่สิบนี่แม่น ลูกลูกลูกแพร่ แต่ว่าวันที่ยี่ยี่สิบสี่นี่เทิงสิเล่นโปงโปงล่างเทิงสิพาเด็กน้อยเล่นโดนโดนโดนตีลำ
อืม เป็นเวทีกลางติ
ไปจักไปวิธีใดเพิ่นว่ามีสองวิธีพะนะ เจ้าว่าวิธีใดแน่เพิ่นเพิ่น
ยังว่ากันโสกันอยู่นี่แต่ว่าผมบ่ได้ยินจากปากหัวหน้าดอกว่าได้ยินแต่ซุมพี่แป๋วติว่า
ข้าเจ้ากลางเต้นนั่นล่ะกลางเต้นกลางหยังอยู่มามาจากสาขาหมู่บ้านนี่ไปไปถือว่า
อยู่ไสล่ะเขาจัดอยู่ไส
อยู่หน้าศาลากลางหลังเก่าล่ะอยู่ในในในหม่องเขาจัดเพิ่นจัดงานกระชาติล่ะ
อืมหม้องกลางกลางหม้องหอนาฬิกานี่
แม่นบ่องกลางล่ะอยู่หม่องหันล่ะแม่น เล่นอยู่ในหันล่ะเป็นมหกรรมสินค้าหยังเขาก็ขายของเต็มหลายมากมายหลายอย่าง แต่ว่าไปเล่นหันล่ะแล้วเรียกว่าบอกเลยว่าคันแม่นั่นก็สิได้ไปซ้อมดนตรีอาจจะเป็นมืออื่นมือหยังไปนี่ล่ะ เด็กน้อยมันทักมาหาอยู่พ่อว่าซ้อมหมู่แต่ว่าท่านเออซ้อมมาจังซ้อม ทั้งเขาสิซ้อมโปงลางนั่งดนตรีชุดเดียวทั้งเล่นโปงลางทั้งเขาไปเล่นดนดนดนตรีอันวงอันนี้ได้บัดนี้ <laughs> มันต้องเขาก็สิแบ่งเวลาทั้งไปสอบโปงลางทั้งมานี่เขาเรียกว่าพ่อทั้งคู่คู่อยู่หันกันรู้จักแกจักกันไปเลยว่าแม่นแม่นอาจารย์ผมอาจสิซ้อมมือนั้นมือนี้เพิ่นจะหาเวลาว่างใส่กันอยู่ให้พ่อพาเด็กน้อยซ้อมมือนั้นผมสิซ้อมมือนี้จังซี่แหม
อืม
ก็รู้จักกัน คู่ผู้เพิ่นซ้อมโปงลางคู่ผู้เพิ่นซ้อมมันวงนั้นเพิ่นเพิ่นรู้จักกันกับคู่ก้อง อยู่โรงเรียนเฮานี่
อืม
เพิ่นเป็นคู่ดนตรีคือกัน
นี่สิไปซ้อม
แม่นนั่นเพิ่นไป
แบ่งเวลาซ้อมกัน
ซ้อมวงอันนั่นวงโปงลางเพิ่น เราก็พบพอดีครับอัน ได้ ได้ดึงเอาหมู่นั่นล่ะไปเล่นเล่นดนดนตรีอันโปงลางล่างแล้วเขาก็สิเล่นดนตรี อันวงทิศาพร้อมเลยนะพอดีเพิ่น เพิ่นรู้จักกับนายอยู่หั่นเพิ่นจ้างใส่หั่นเลย
อืม เอา คลิปนี้มาตามพญบังไป
<laughs> เดี๋ยวสิไปเล่นน้ำจักมือหรอก
ไล่เพิ่นก็ยังสิบ่ได้ไปนำเฮาอยู่
เดี๋ยวสิไปเล่นน้ำจักมือหรอก
<laughs> เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
<laughs>